ช่วงนี้งานเยอะไหมลุง ให้กำลังใจลุง สู้ๆลุง สู้ๆกับงาน สู้ๆครับ ครับผม ขอบคุณครับ สู้ๆวันนี้เป็นไงมั่ง เหนื่อยเปล่า ขอชนมือกันหน่อย ให้กำลังใจ สู้ๆนะลุง เป็นกำลังใจให้วันนี้ ขายมาเยอะยังวันนี้
ขายไม่ได้ไม่ถึง 30 ใบ
เหนื่อยไหมลุง ชนมือหน่อย สู้ๆกัน สู้ๆผมไม่รู้จะซื้อใบอะไร เอาเป็นว่า ขอบคุณครับลุง ขอบคุณครับ สู้ๆครับ
ของชีวิตที่น่ากลัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับสู้ๆนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
ลุง อ๋อ พี่คาทางผมไม่ได้ยิน ช่วยกัน ช่วยกัน คนนี้เขาเข็นมาจากนู่นทางนู่น เนี่ยแล้วก็มาเห็นนี่เลขบัญชีเขานะ ช่วยเหลือกันได้นะครับ สู้ๆนะครับ ครับ
เธอมากไป เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ